ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่การเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะมีคำถามเกิดขึ้นค่ะกับทางด้านของท่านเลขาธิการบอก อี อี ซี นะคะดรจุฬาสุขมานพนะคะว่ามีความกังวลใจหรือเปล่าหากว่ามีการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองนะคะหากได้รัฐบาลชุดใหม่เพราะว่าก็มีบางพรรคเนี่ยที่เสนอการพัฒนาพื้นที่ในโซนอื่นอาจจะไม่ได้สนับสนุนในพื้นที่ อี อีซี เหมือนเดิมท่านตอบว่าไม่ได้มีความกังวลนะคะเพราะว่ามั่นใจว่าสามารถอธิบายเรื่องนี้ให้กับรัฐบาลใหม่เข้าใจได้ถึงความจำเป็นความสำคัญของโครงการ อี อีซี เพราะเป็นโครงการที่สร้างเม็ดเงินการลงทุนจากภายนอกสู่ประเทศนะคะท่านบอกว่า อี อีซี เนี่ยเป็นของดีที่สามารถนำไปต่อยอดการสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยและ อี อีซี ก็ถือเป็นกฎหมายที่ต้องดำเนินการต่อหากรัฐบาลใหม่จะยกเลิก อี อีซี ก็ต้องฉีกกฎหมายทิ้งเพราะ อี อีซี เป็นกฎหมายหรือไม่ก็ต้องทำกฎหมายขึ้นมาอีกฉบับเพื่อยกเลิก อี อีซี แต่คงไม่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่า อี อีซี เป็นของดีพอค่ะหากจะทิ้งกันง่ายๆคนในภาคตะวันออกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็คงไม่ยอมแน่เพราะมีหลายนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประเทศที่ควรต้องทำต่อเนื่องนะคะโดยรัฐบาลสามารถที่จะนำรูปแบบความสำเร็จจากการพัฒนา อี อีซี ไปใช้ในการทำเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่อื่นๆอีกก็ได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ